ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีวัดร้างเก่าแก่ตั้งอยู่โดดเด่นกลางทุ่งนา ชาวบ้านต่างขานกันว่า วัดร้างแห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ และมีผีเปรตอาศัยอยู่ มีเรื่องเล่าขานว่า เมื่อครั้งอดีตวัดร้างแห่งนี้เคยคึกคักไปด้วยพระสงฆ์และชาวบ้าน แต่แล้ววันหนึ่งเกิดโรคระบาดร้ายแรง ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ศพถูกนำมาฝังไว้บริเวณวัดจนเต็มพื้นที่ วิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตด้วยความทุกข์ทรมาน จึงวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน กลายเป็นเปรตเร่ร่อนหลอกหลอนผู้คน คืนเดือนเพ็ญดวงจันทร์เต็มดวง บรรยากาศรอบๆ วัดร้างดูน่ากลัวเป็นพิเศษ เสียงลมโอดครวญดังกึกก้องราวกับเสียงร้องไห้ของผีเปรต เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าต้า ด้วยความอยากรู้อยากเห็น จึงแอบเข้าไปในวัดร้างตามคำท้าของเพื่อนๆ เมื่อก้าวเข้าไปในวัดร้าง ต้ารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว บรรยากาศเงียบสงัด น่าสะพรึงกลัว เพียงแค่เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ ก็ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว ขณะที่ต้ากำลังเดินสำรวจอยู่รอบๆ วัดร้าง ก็ได้มีเสียงร้องครวญครางแผ่วเบาออกมาจากเจดีย์เก่าแก่ เขาค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้เจดีย์ และแล้วเขาก็เห็นภาพที่ทำให้เขารู้สึกขยะแขยงและหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง เป็นภาพของเปรตตัวใหญ่ผอมแห้ง มีดวงตาโหลและปากกว้าง กำลังนั่งร้องไห้ด้วยความทุกข์ทรมาน ต้าตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เขาอยากจะวิ่งหนี แต่ก็กลัวว่าเปรตจะตามมา เขาจึงยืนนิ่งๆ อยู่กับที่ เปรตหันมาสบตาต้า และร้องออกมาด้วยเสียงที่น่ากลัว ต้าอยากจะปิดตาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เขาเห็นเปรตค่อยๆ ลอยเข้ามาหาเขาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ในขณะที่เปรตตัวใหญ่ลอยเข้ามาใกล้ๆ ต้าเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าเหยียบใบไม้แห้งดังขึ้นเบาๆ จากด้านหลัง ต้าหันไปมองก็พบพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินเข้ามาในวัดร้างพอดี พระธุดงค์เดินเข้าไปหาเปรตตัวใหญ่ และกล่าวคาถาแผ่เมตตา เปรตตัวใหญ่ค่อยๆ หดตัวลง จนเล็กลงเรื่อยๆ และก็แตกสลายกลายเป็นผงธุลีลอยขึ้นบนฟ้า เพื่อไปเกิดในภพภูมิใหม่ พระธุดงค์ได้อธิบายให้ต้าฟังว่า เปรตเหล่านี้เคยเป็นคนมาก่อน แต่ด้วยกรรมที่ทำไว้ในอดีต จึงต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่ในภพภูมินี้ พระธุดงค์ได้ทำพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อปลดปล่อยเปรตทั้งหลายเหล่านี้ให้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่า หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรม บรรยากาศภายในวัดร้างก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องวัดร้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ